ครบจบในงบ สามพัน กับ Redmi Watch ห้า ด้วยหน้าจอที่ให้มาเป็นจอ AMOLED ขนาดใหญ่ถึง สองจุดศูนย์เจ็ด นิ้ว ไม่ว่าจะสภาวะแสงแบบไหนก็คมชัดระดับ เอช ดี Refresh Rate นั้นก็ให้มาอยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ไหลลื่นไม่มีสะดุด แบตก็อึดใช้งานได้ยาวนานต่อเนื่องสูงสุดถึง ยี่สิบสี่ วัน เชื่อมต่อได้ผ่านแอป Mi Fitness มีหน้าปัดให้เลือกเยอะไม่มีเบื่อ มาพร้อมโหมดออกกำลังกายมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ โหมด มี จี พี เอส ในตัวรองรับดาวเทียมถึง ห้า ระบบ สามารถเก็บเส้นทางการวิ่งได้แม้ไม่ได้เชื่อมต่อกับมือถือ อีกทั้งยังกันน้ำได้ในระดับ ห้า เอ ที เอ็ม ใส่ว่ายน้ำได้สบายๆ ฟีเจอร์วัดสุขภาพนั้นก็มีมาให้ครบ ไม่ว่าจะเป็นการวัดอัตราการเต้นของหัวใจ วัดออกซิเจนในเลือด วัดความเครียดและติดตามการนอนหลับ แถมยังมาพร้อมกับลำโพงและไมค์ในตัว มีระบบตัดเสียงรบกวน รับสายโทรเข้าโทรออกได้สบายๆ
ขอโทษค่ะ ไม่มีเลขหมายที่ท่านเรียก
เอาเป็นว่า smartwatch ในงบ สามพัน เจ้า Redmi Watch ห้า นั้นตอบโจทย์ทุกการใช้งานในชีวิตประจำวันแน่นอน ใครสนใจเนี่ยก็จิ้มที่ตะกร้าด้านล่างกันได้เลย